พี่ตัวครับอยากทราบความคิดเห็นพี่ตัวเกี่ยวกับเรื่องของ ระหว่างละครร้องกับละครเวทีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็ถ้าเอาตอบแบบง่ายๆก็คือละครเวทีละครที่เล่นอยู่บนเวทีมันก็มีหลายวิธีเล่น แล้วก็ละครร้องเป็น
ครับ
subset ของละครเวที
อ๋อ
ถ้าละครร้องก็คือละครที่เล่นบนเวทีแล้วก็มีการร้อง เอาง่าย
ซึ่งก็ไม่ได้เหมือนกับละครในละครอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เรามีแต่ในอดีตใช่ไหมครับ
ๆใช่เพราะว่า ใช่ละครนอกละครในมันเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เล่นบนเวที
อาครับครับ
ใช่ไหม แล้วก็พอตอนหลังเนี่ยมีโรงละครแห่งชาติที่ตอน ตั้งใหม่ๆที่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมา
ครับ
ถึงได้เริ่มมีโรงละครแห่งชาติแห่งแรก
ครับ
แล้วก็เล่นบนเวที
ครับงั้น
ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ได้เล่นบนเวที
หมายความว่ามหรสพการแสดงของไทยในอดีตนั้นเนี่ยแต่แรกเนี่ยเราไม่มีลักษณะการดูแบบบนเวทีเป็นจริงเป็นจังอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เดิมมันเล่นลานถ้าเป็นชาวบ้านก็เล่นตามลานเนาะ
อา
ตามลานวัดลานบ้านครับถ้าเป็น ในวังก็เล่นใกล้ชิดเล่นในพระตำหนัก เล่นดูใกล้ๆมันเครื่องทรงอาภรณ์ก็จะระยิบระยับละเอียดละออความประณีตเพราะมันดูใกล้ แต่ไอ้การดูบนเวทีดูไกลๆเนี่ยมันเพิ่งมาขยายเมื่อสังคมมันขยายใช่ไหมครับถ้าเป็นทางบ้านสายบ้านก็คือเริ่มมีเวทีลิเก ลำตัด
อ๋อ
หมอลำในงานบุญงานเทศกาลใหญ่ๆอันนั้นจำเป็นต้องยกเวทีเพราะมันดูไกล
อา ครับ
แล้วก็มาทางด้านชนชั้นสูงหรือชนชั้นกลางชนชั้นกลางยังไม่มีโดยช่วงนั้น
อาๆ
ชนชั้นสูงก็จะเริ่มเป็นเวทีก็เมื่อร.4 ร.5เนี่ย
ครับ
เมื่อตะวันตกอารยธรรมตะวันตกเข้ามา
อาใช่ไหมครับพี่ตัว
ใช่ครับเริ่มต้นในโรงละครเลย อ่ะ ละครร้องเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาเพื่อ ความบันเทิง แต่จริงๆแล้วละครร้องทำหน้าที่ได้มากได้เยอะกว่านั้นนะครับ
อ๋อ
คือว่ายุคนั้น เอาหลายท่านก็ทราบแล้วนะครับก็คือยุคต้นรัตนโกสินทร์ก็มีการจากจีนนะแล้วก็ลมก็เปลี่ยนทิศไปทางตะวันตกครับทางวิกตอเรีย
อ๋อครับๆก็อิทธิพลทางด้านของศิลปะด้านอะไรทั้งหลาย
ก็เข้ามาทางอังกฤษ ครับก็เข้ามาคือกรุงเทพเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองนานาชาติเพราะทำเลของเรามันเป็นทำเลของการค้า
อา ครับ
เส้นการค้าทั้งฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกมันก็มาปะกันตรงเรานี่แหละแล้วมันก็การค้ามันก็จะหอบเอาถ้วยโถชามเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายดนตรีสรรพเสียง
อา
การอ่าน
ครับ
คัมภีร์ต่างๆความสรรพเสียงก็ตามมาก็เกิดดนตรีหลากภาษาใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆเมืองไทยมันพหุวัฒนธรรมมาแต่ต้นอยู่แล้วโดยทำเลมันเป็นที่แหล่งรวมอยู่แล้ว
ครับ
นี่ก็ พอกระแสของโลกไปทางไหนเนี่ยสยามก็จะต้อง เป็นส่วนหนึ่งของโลกอะครับเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกมาตลอด
ครับ
นั้นฝรั่งนะเขาจะมีอารยธรรม
ครับ
วัฒนธรรมของเขาแบบหนึ่งแล้วเมื่อเขามาระรานมาล่าอาณานิคมเขาก็จะมองว่าใครที่ไม่เหมือนเขาคือป่าเถื่อน ใครก็ตามที่ไม่เหมือนเขาคือป่าเถื่อนคือต่ำต้อยกว่าเขานี่ทางฝ่ายปกครองของเราทางราชอาณาจักรสยามก็มองว่างั้นเราก็ทำให้หน้าตาเหมือนเขาอะดูให้มีความคล้ายเขาเพื่อเขาจะได้ไม่มายุ่งกับเรา
ครับ ครับ
เราก็เจริญแล้วนะ
แล้วที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของศิลปวัฒนธรรมการแสด่
เนี่ยครับ ใช
งต่างๆเหล่านี้
อีกนิดนึงคือละครนอกละครในแต่เดิมอะครับมันก็จะเป็นเหมือนละครในก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น
นะครับ ครับ
บันเทิงในรั้ววัง
ครับ
ละครนอกก็บันเทิงในหมู่ชาวบ้านเนาะชาวบ้านชาวบ้านเลยอะแล้วก็พอละครร้องอะมันมาตรงกลาง
ครับ อืม
มันมาตรงกลางคือมันสร้างวัฒนธรรมในการออกจากบ้านไปดูละคร
อ๋อ
เป็นที่เฉพาะที่จัดไว้สำหรับ โรงอุปรากรโรงมหรสพโดยเฉพาะ
ครับ โดยที่การแสดงไม่ต้องอิงกับเทศกาลงานบุญที่เราจะต้องอ๋อครับ
ไม่ต้องอิง ซื้อบัตร
ซื้อบัตรเลย
หรือว่า get invitation ได้รับเชิญไปชมในงานพิเศษที่จัดเฉพาะคุณอะไรทำนองนี้นะครับนะ
ครับ
เนื้อหาคือถ้าเป็นละครเก่าเนี่ยก็จะพูดถึงเทพนิยายเทวดาฟ้าดินเพราะว่าวิถีชีวิตเราเนี่ยคนทางแถบ อุษาคเนย์ทั้งหมดเนี่ยก็จะผูกพันกับธรรมชาติผูกพันกับความเชื่อเรื่องเทวนิยมหรือผีแล้วผีน้ำผีป่าผีไพรแล้วก็จะมีนิยายเรื่องเกี่ยวกับ
อืมครับ ครับ
เนี่ยผีเรื่องเกี่ยวกับ เทพเจ้าองค์นู้นองค์นี้เทวดาลงมาเกิดเป็นตัวนู้นตัวนี้แล้วก็เกิด
ครับ อ๋อมีอิทธิฤทธิ์มีอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ หรือไม่ก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
ครับ ครับ
ที่ คือเนื่องจากฟังก์ชันของละครนอกอ่ะ
ครับ
มันเป็นเสียงของประชาชนคือเสียงของชาวบ้านที่ต้องการจะแบบ
อืม
voice out อยากจะพูดว่าตอนนี้อึดอัดจังเลยตอนนี้ไอ้พวก ตำรวจวังอ่ะพวกข้าราชการข้างนอกอ่ะรังแกชาวบ้านแต่ถ้าเกิดรู้ถึงหูเจ้านายข้างในขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวแกจะเสร็จฉันแต่ว่าพูดตรงๆไม่ได้ก็สมมุติติ้งต่างเป็นตัวละครในละครนอกขึ้นมา
อา ครับ อา พูดผ่านละคร
พูดผ่านละครแล้วทีนี้พอ ผู้ใกล้ชิดในรั้ววังมาได้ยินมาเห็นเขาก็ถ้าเป็นชั้นปกครองที่ฉลาดที่มีเมตตาหูตากว้างไกลก็จะบอกอ่ะอันนี้แสดงว่า
อ๋อ มีอะไรผิดปกติแล้ว
มีอะไรผิดปกติแล้ว
ต้องไปจัดการ
น้ำมันจะเดือดได้ต่อเมื่อมีไฟอยู่ข้างล่างมันมีความร้อนไปหาให้เจอซิไอเหตุที่ไฟร้อนเนี่ย
อะ ฮะ อ๋อ
มันคืออะไรไปหาให้เจอซิแล้วปัญหาก็จะถูกแก้ไข นั้นละครร้องละครนอกเนี่ยก็กลายเป็นเครื่องมือของชาวบ้านทั่วไปที่จะแสดง
อ๋อ
ปากเสียงออกมาผ่านรูปแบบการแสดง
อืม ครับ
ในขณะที่ละครในก็จะเป็นความบันเทิงในขณะเดียวกันก็จะเป็นเครื่องมือในการแสดงถึงความรุ่มรวยรสนิยมรวมไปถึงอำนาจบารมี
อืม
คุณไม่มีบารมีคุณมีแต่เงินแต่คุณไม่มีบารมีคุณไม่มีอำนาจคุณก็มีคณะละครไม่ได้
ไม่มีคณะละคร
ใช่ปี่พาทย์เข้าไปกี่คนกี่ชีวิต
ต้องเอาคนชื่อมีชื่อเสียงดังๆต่างๆเข้าไป
วงบึ้มบั้ม แล้วต้องคัดสรรศิลปินชั้นเสียงก็ต้องดีนะนักร้องต้องคัดมาแล้วถ้าคุณไม่มีอำนาจบารมีคุณจะได้ไหมสุดยอดศิลปินในแต่ละ
อืม
ย่านแต่ละถิ่นนะคุณคัดตัวมาเข้าวังของคุณนะแล้วดนตรีปี่พาทย์แต่ละบ้านก็มีแข่งขันกันถ้าคุณไม่มีบารมีจริงคุณไม่ได้สุดยอด
อืม อืม
มาประดับ วังคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยละครในมันก็กลายเป็นเครื่องแสดงฐานะแสดงสถานดรนั้นเรื่องที่เล่าก็จะไม่ได้แบบ
อืม
มีความ ชิงรักหักสวัสดอะไรมากมายหมายถึงว่าก็จะวนอยู่ในเรื่องชิงรักหักสวัสด
ไม่ใช่เป็นเรื่องของบ้านเมืองสังคมขณะนั้นอะไรไม่มี
ความสวยงาม ไม่และตัวรูปแบบก็จะไม่ได้เน้นเรื่อง storyline เท่าไหร่หรอกไม่ได้เน้นเรื่องพล็อตอะไรเท่าไหร่หรอกแต่จะเน้นเรื่อง
อืม
ขั้นตอนพิธีการ
อื
ในรั้ววัง
มครับ
อีเหนาจะเดินทางไปใช้บนจากพระตำหนักไปที่เขาวิลิสมาลา
กว่าจะไปถึงได้นี่โอ้โฮ
กว่าจะไปถึงได้ต้องลงสงอาบน้ำแต่งตัวแต่งตั้งหัวถึงเท้ายังไงให้ถูกขนบ
ครับ แค่เนี้ยจบแล้ว
ใช่วะบางทีวันหนึ่งก็ดูแค่นั้นพอละแล้วก็มีนางสนมมีขั้นตอนการแต่งตัวการอาบน้ำการไปทรงม้าทรงราชรถราชรถต้องแวดล้อมด้วยอะไรแห่ไปถึงที่ตรงนั้นแล้วจะต้องไปเปลื้องเครื่องเปลี่ยนเครื่องทรงจะต้องมีบลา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 ขั้นตอนพิธีกรรมในการบวงสรวงทั้งหมดเป็นการเล่าเรื่องวิถีชีวิตของชนชั้นสูง
ครับ ครับ <chuckles> ครับ อืม ซึ่งบทก็ต้องงดงามวิจิตรประณีต
ประณีต สุดยอดคัดมาแล้ว
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเพลงต่าง
แต่พอมาถึงละครร้องครับ
ๆครับ
ก็ยุคแรกๆก็ยังคงอิงกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ ยุคแรกๆนะครับเพราะว่า
ครับๆ
ผมขออนุญาตเหมารวมอย่างนี้เลยนะว่าจริงๆละครที่เกิดในยุคนั้นน่ะไม่ใช่มีแค่ละครร้องแต่มีละครดึกดำบรรพ์
อาครับ
ดึกดำบรรพ์ก็เป็นเหมือนโอเปร่าของฝรั่งที่เอาละครนอกละครในดั้งเดิม
ครับ ครับ
นะครับเอามาใส่การร้องให้นักแสดงร้องเองออกแบบเครื่องดนตรีใหม่นะครับให้มันแบบเสนาะเพราะหูแล้วเป็นเสียงโทนทุ้ม นักดนตรีเป็นนักรำนางในก็จะต้องเป็นผู้หญิง
อืม ครับ
สวยงามแล้วก็น้ำเสียงกังวานไพเราะเสียงแหลมเพราะฉะนั้นผู้หญิงเสียงแหลมก็ใช้ออกแบบเครื่องดนตรีให้เป็นเสียงทุ้ม
ให้เป็นไม่แข่งกัน
ไม่แข่งกันมันก็จะขับสมัยก่อนไม่มีไมโครโฟนไม่มีเครื่องเสียงนั้นการขับดนตรีที่อุ้ม
ครับ
ก็ดันให้เสียงนักร้องเด่นขึ้นมานั่นคือละครดึกดำบรรพ์เนาะ
ครับ
เรื่องก็ยังคงเป็นเรื่องจักรจักรวงวงเรื่องเจ้านาย
ครับ
เรื่องในรั้วในวังคาวีหนวิชัยคาวีเรื่องก็ยังเป็นเรื่องแบบนั้นแต่พอ
ครับ
มันคลี่คลายมาเป็นละครร้องเนี่ยละครร้องก็คล้ายๆละครดึกดำบรรพ์แต่ว่ามีความคลี่คลายกว่ามี
ครับ ในด้านของเนื้อหาหรือว่าอะไรบ้างครับ
ในเรื่องเนื้อหาด้วยแล้วก็รูปแบบด้วยคือละครดึกดำบรรพ์ยังมีการรำอยู่
ครับ
ยังมีการร่ายรำอยู่แล้วคุณนึกถึงสิว่าใส่ชฎาหนักๆใส่เครื่องทรงรัดๆหายใจนั่งนิ่งๆก็เหนื่อยแล้วอ่ะแล้วต้องมาร้อง
<chuckles> ต้องมาร้องด้วย
ร้องไม่พอต้องรำอีกเพราะฉะนั้นศิลปินท่านที่สามารถจะเล่นละครดึกดำบรรพ์ได้ดีเนี่ยต้องอึดเบอร์ไหนจะต้องฝึก
อืม
ลมหายใจแค่ไหน
ครับ
นอกจากยืนให้ตรงส่งกายให้อยู่ <laughs> นั่ง นั่งให้สง่างามต้องขับร้องเปล่งเสียงเพราะการขับร้องจริงๆแล้วมันต้องยืนร้องนะ
<chuckles> ครับ ถึงจะมีพลัง
มันถึงจะมีพลังแต่นักร้องเพลงไทยเดิมเราจะถูกฝึกให้นั่งเพราะว่าสังคมเรามันต้อง
ครับ อืม แล้วก็วงดนตรีเป็นแบบนั้นด้วยอ๋อครับ
อย่ามาสูงกว่าเจ้านายไม่ได้ ยุคก่อนเนี่ยเราสูงกว่าเจ้านายไม่ได้เราต้องนั่งข้างล่างเพราะฉะนั้นเราถูกฝึกมาให้นั่งให้อึดถึก
ครับ อืม
<laughs> ให้อึดไว้อย่างนั้น
<chuckles> ทีนี้พอมาละครร้องเอาล่ะ
<laughs> ครับ
ก็ต่างไปจากดึกดำบรรพ์อีกใช่ไหมครับพี่ตัว
ต่าง เมื่อกี้รูปแบบไปแล้วนะรูปแบบก็คือคลี่คลายกว่าไม่ต้องรำละก็จะเน้นที่การขับร้องจริงๆเปล่งเสียงร้องมาให้ก้องกังวานให้มันสื่อสารกับคนดูจริงๆ
อา เนื้อหา ครับ หมายความว่าวิธีร้องก็จะแตกต่างจากการร้องเพลงไทยเดิมที่เราเคยร้องด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับจะสังเกตว่าเพลงละครร้องเนี่ยวิธีร้องเนี่ยเขาจะตัดรายละเอียดบางอย่างออกการเอื้อนการอะไรเขาจะไม่เอื้อนเต็มเพราะว่าเอาลมหายใจเนี่ยเก็บมาไปออกเสียงคำร้องที่เป็นคำเป็นเท็กซ์เป็นคำร้องอ่ะเพื่อให้คำร้องนั้นมันเคลียร์
อ๋อครับ อ๋อเหรอครับ ครับ ครับ คำต้องชัดสื่อสารให้ได้
ชัดเจนสื่อสารกับผู้ชมได้ถ้าคุณมาโมเอื้อนเยอะๆเนี่ยคุณหมดลมไปกับการเอื้อน
ครับๆหรืออยู่ในคอในอะไรต่างๆบางทีไม่ได้ครับ
ใช่ ในขณะเดียวกันเนี่ยละครร้องเขาก็จะออกแบบให้คนที่เป็น character หรือตัวละครเนี่ย
ครับ
ร้องแต่ตัวเนื้อ แต่เราเขาจะมีคอรัสหรือลูกคู่นั่งอยู่กับวงร้องร้องเสียงเอื้อน
อ๋อครับๆๆ
เป็นเอื้อนรับเพื่อผ่อนลมหายใจผ่อนความเหนื่อย
ครับ
ให้กับนักแสดงนักแสดงก็สามารถเก็บลมเนี่ยเอาไว้ใช้กับการเปล่งคำ
อ๋อมีทีมคอรัสที่ต่างๆเหล่านี้
ใช่ทำงานเป็นทีมนะฮะแล้วนี่อีกนิดนึงก็คือว่าเนื้อหาของละครร้องเนี่ยมันก็จะคลี่คลายละมันก็จะไม่ได้เล่นแค่เรื่องจากวงหรือเรื่อง
ครับๆ ครับ
เทวดาฟ้าดินนะครับก็จะเป็นเรื่องคนมากขึ้น
ครับ
นางนาคพระโขนง เรื่องผิดฟ้าผิดตัวเรื่องราวชิงรักหักสวาท เรื่องซึ่งและล้วนแล้วแต่สะท้อน สังคมในยุคนั้น
ในยุคนั้น
มีไปรษณีย์
อ๋อ
มีไปรษณีย์ทำขวดแก้วแก้วเจียระไน
เป็นการบันทึก
สลับที่
ในช่วงนั้นด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับมีการ
ครับ
Import สั่งสินค้าจากเมืองนอกเข้ามาขาย มีการเปิดห้างหลวงกาละไมเปิดห้าง
ครับ อ๋อ
ทำตุ๊กตา ทำปั้นหุ่น เป็นสมัยใหม่ เป็น sculpture เป็นศิลปะสมัยใหม่
ครับ
สมัยก่อนเราไม่ได้ทำแบบนั้น บ้านเราไม่ปั้นรูปเหมือนเป็นมนุษย์
อ้อ
เราจะปั้นเฉพาะ
ใช่
สิ่งที่มันสมมุติอะเป็นพระพุทธรูปเป็นอะไร เราจะไม่ปั้นรูปคน
ครับ
อย่างเงี้ย แต่ว่าเห็นไหมในเรื่องตุ๊กตายอดรักมันแสดงความล้ำความทันสมัยเข้ามา
อืม
หลวงกาละไมเปิดห้างแล้วก็ขายสิ่งเหล่านั้นซึ่งแข่งกับห้างฝรั่ง
ครับ ครับ
แบบนี้ครับ
เรื่องเพลงนอกจากจะมีการตัดทอนเรื่องของการเอื้อนไปแล้วเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เรายังใช้เพลงเรียกว่าไทยเดิมอยู่ไหมครับพี่ตัว
ครับ ก็มันจะมีเพลง หลายหลายแบบนะครับถ้าเอาง่ายๆคือละครร้องเนี่ยมันเป็นเพื่อการบันเทิง
อืม
นั้นแล้วมันก็เป็น pop culture
ครับ
คือทำอย่างไรจะให้คนดูดูแล้วจำดูแล้วชอบเหมือนสมัยเนี้ยมันก็จะมีเพลงฮิตๆที่ต้องมีท่อนฮุก
อ๋อ
หรือ
ย้ำเข้าไปทำให้มันจำง่าย
ย้ำ หรือเอาวรรคที่มันแบบฟังง่ายจำง่ายมา repeat หรือมาเล่นวนอะไรเงี้ยครับนั้นส่วนใหญ่เพลงละครร้องก็จะแบ่งเป็นเพลงดั้งเดิมคือเพลงจากกรุงเก่าจากของเก่าเนี่ยแต่นำมา
อาครับ <chuckles> ครับ
เรียบเรียงวิธีร้องให้มันสั้นกระชับหรือว่า
ตัดมันออกไป
ตัดรายละเอียดออก
ให้สั้นลง
หรือแม้แต่ควักมาบางท่อนไม่เอามาทั้งสามท่อน
อืมครับ
ไม่ใช่ทุกท่อน
เอาท่อนที่ติดหูมาใช้
ใช่เอาท่อนติดหูมาใช้
ครับ
บางเพลงมีสองท่อนเราร้องแค่ท่อนเดียว
อา
บางเพลงมีสามท่อน แขกสาหร่าย
ครับมี3ท่อน
สามท่อนบางทีบางเรื่องใช้ท่อนสามอย่างเดียว
ตัดเอามาวรรคเดียวก็มีอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช่ เอาแค่ท่อนสามเพราะท่อนสามมันแบบมันมีดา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 มันมีทำนองที่เกาะหู
อืม ฟังแล้วมันติดเลยนี่เป็นป๊อป
มันเกาะ เป็น pop culture เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยก็คือเอาเพลงเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ย
เป็นวัฒนธรรมป๊อปเลย ครับ
เอามา modify ใหม่
ซึ่งคนเคยอาจจะคุ้นหูอยู่แล้วด้วย
คุ้นหูอยู่แล้วจับทางได้อยู่แล้วนะครับแล้วสองอ่ะ
อ๋อ
สองก็คือเพลงที่ แต่งขึ้นในยุคสมัยนั้น ซึ่งจะมีโครงสร้างที่เรียบง่ายกว่า
ครับ
ไม่ซับซ้อนเหมือนเพลงโบราณ
ครับ
เรียบง่ายแล้วก็เกาะหู
ครับ
แล้วก็มักจะเป็นเพลงที่ได้ยินตาม ห้างตามท่าเรือท่าการค้าทำนองที่มันเกาะหูหรือในพิธีสวนสนามเนี่ยอะไรเงี้ยครับเพลงฝรั่ง เพลงฝรั่งพวกมาร์ทูจอร์เจียฝรั่งอีเฮมตามเสียงของศิลปินไทยได้ยินก็อ๋อ
มันคุ้นๆอา
บัมบัมปะลัมปัมปะลัม
ร้องตามได้
แล้วก็ร้องตามฮึมฮัมฮึมฮัมแล้วก็ลองมาแกะโน้ตตีเคาะนู่นเคาะนี่เจ้าของเดิมมาฟังก็มันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนแหม่งแม่งหน่อยนะเพราะว่าดนตรีไทยกับดนตรีสากลไอ้ลักษณะเสียงมันก็จะต่างกันอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ยังฟังได้มันจับ
อาๆ <chuckles> ครับ อา
sense ได้ว่าเอออันนี้ไม่ใช่เสียงไทยละมันเป็นเสียงต่างชาติละนะเพลงในยุคนั้นเท่าที่เราสังเกตชื่อดูนะ สังเกตชื่อนะ เพลงกาลันตันรันทด
อา ก็เป็นชื่อเมือง
เรารู้จัก เรารู้จักชื่อเมืองกาลันตันทางใต้แสดงว่าเรามีสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลกปลอมสิ้นเชิง
กับอาณาจักร มา
เป็นสิ่งที่รอบๆตัวเราต่าง
เมื่อก่อนนะแต่ละอาณาถ้าย้อนไปสมัยปกครองในระบอบกษัตริย์ก็คือแต่ละราชอาณาจักร ก็เป็นดองกันนะ
ๆอ๋อครับ
เอาลูกสาวไปแต่งกับคนนู้นลูกชายไปแต่งกับคนนี้เป็นเครือญาติพันธมิตรกันน่ะแล้วเวลาไปแต่งอ่ะถ้าเขาเป็นมุสลิมเราก็ต้องเข้าสุนัตเราก็ต้องเอาสรรพเสียงดนตรีใช่ไหม
อื
พิธีกรรมของเขาเราก็ต้องเรียนรู้จากเขามา
ม ซึ่งนี่เป็นจุดเด่นของคนไทยที่ปรับไปได้เรื่อยๆ
ใช่ ใช่เราจะพบว่าการแสดงในไทยอ่ะ ถ้าจะบอกว่าไทยแท้ไทยแท้เนี่ย
<chuckles>
มันไม่ได้แท้ทั้งหมดหรอก
อะฮะ
มันก็ไปเอาจากนู่นนี่นั่น
ๆตัวเราเองยังไม่รู้ผสม
ใช่เราผสมร้อยพ่อพันแม่เราต้องภูมิใจในความเป็นลูกผสม
มาด้วยวัฒนธรรมไหนบ้าง